มาพอดีเจ้หมวย
โอเคเดินไอ้วางวางสายน้ำยศ
ฉันทำฉันทำพอดีฉันทำไข่เค็มใบเตย ไข่เค็มใบเตยนะ
อะไรเขาก็ทำเป็นเหมือนนะคนเนี้ยนะ
ไข่เค็มใบเตย แต่ไข่เนี่ยไม่ได้เลี้ยงเป็ดเองนะ
อืม
ไม่ได้เลี้ยงเป็ดเองไม่ได้เลี้ยงไก่เอง
หล่นมาจากบนฟ้า
เอ๊ะ
เอ้าไม่ใช่เนี่ย
หล่นมาจากนครสวรรค์
โอ
เออ้
มันหล่นมาไกลเท่าไหร่
หล่นมา หล่นมาจากเจ๊องุ่น
โอ้ย
แล้วเจ๊องุ่นเอามารอบแรกน่ะ เอามาวางไว้ปกตรงนี้แหละ เอ็งหันหลังไปเฮ้ไข่กูหายหมดแล้ว <laughs> ก็เลยโทรไปบอกว่างุ่น ไข่ไข่ที่กูจะทำไข่เค็มอ่ะ ไม่เห็นแล้ว
เขาก็ไปต้มกินหมดละเนาะ
ใช่เขาเขาน่าจะหารกันเรียบร้อย
เออ
งุ่นเลยบอกว่าได้ได้แก เดี๋ยวฉันเอามาให้ใหม่ ก็นี่ก็เลยกลายเป็นรอบใหม่เอ็งก็เลยรอบใหม่เสร็จปุ๊บ กูไม่เอามาวางตรงนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เค็มไข่เค็ม
สุกไว้
ฉันก็เลยทำไข่เค็มเอง
กัดสุกไว้
ก็คือไปเด็ดใบเตยใบเตยมีน้อยมันก็เลยยังไม่เป็นสีเขียวเท่าไหร่ใบเตยมีน้อยแต่ว่าก็หอม
อืม นี่เพิ่งทำ
ใช่
กินได้มาอะไร
กินได้เลยตอนนี้ทอดไข่ดาวกำลังอร่อย
เอาเพิ่งทำทำไมกินได้เลยอ่ะ
ตอนนี้ ตอนเอ้า
โอ้
ชิมอาชิมดูดูกำลังดีไหมอร่อยแค่ไหน
โอ้ อะไรทำแล้วกินได้เลย
อ่ะ
ทำเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
ไง
แล้ว
อร่อย ไม่เค็ม
เพิ่งทำแค่ห้าวันได้ว่าห้าวันกินได้ฉันถึงเอามาให้แกไง
ไม่เค็ม
พอดีเนาะ
อืมพอดีเลย
อร่อยไหมหอมไหมหอมใบเตยไหม
ไปสวนพรุ่งนี้พอดีเลย
เออ อ่ะของเจ๊หนึ่งโหลจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ต้องขอบคุณเจ๊งุนด้วยนะ
ขอบคุณเจ๊องุ่นนะคะ อิ่มทั้งครอบครัว
ใช่ขอบคุณเจ๊งุนด้วยขอบคุณกูด้วย
ขอบคุณคุณน้องค่ะ
ที่กูอุตส่าห์ทำเนี่ยไข่เค็มไม่งั้นก็ได้ได้กินไข่ปกติอีกอ่ะ
อืม อร่อยไม่เค็มอร่อยพอดี
เออ อันนี้ของอันนี้ของพี่หมวยอันนี้ของพี่ทิฐานค่ะ
โอ้
พี่ทิพย์
เชียร์มงเชียร์มงเชียร์ทิฐานเชียงกง
มารับมอบ มารับมอบไข่
ทิฐานเชียงกงนี่เขาเป็นเจ้าของทิฐานเชียงกง
เขาเป็นอาเซียแล้ว
นั่นนะเออแหละโอ้โหนี่นี่คือท่าถ่ายรูปเหรอคะ
อ่า
พอเถอะ
โอ้ทิฐานเชียงกง
รับมอบรับมอบ
อ่า ครอบครัวต่อไปพี่น้อย พี่น้อยตายไปแล้ว เดี๋ยวลูกลูกมารับแทน
ลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่ไหน
อ่ะฝากพี่นางไว้ค่ะพี่นางมารับแทน
โอเคพี่นางรับแทนน้องหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมารับแทนน้องเจ รับแทนน้องเจ
อ่า
ไข่ห้าสิบสามไข่ห้าสิบ
ฉันทำเองนะฉันภูมิใจนะ
ได้ปุ๊บขายปั๊บเลย
เออ
ทำอร่อยด้วย
ใช่
อร่อยจริงๆ
เสร็จปุ๊บอันนี้ของยายยวนค่ะยายยวนยายยวนไม่มาอ่ะตาโหน
อืม
ตาโห
รับมอบหน่อยรับมอบหน่อย
น ยายโหน รับมอบแทนค่ะ
เออ
เออ
ได้อิ่มทุกบ้าน
ใช่ อันนี้ส่วนฉันเอาไปกรุงเทพเฮ้ยความจริงฉันเอาไปกรุงเทพแค่อันเดียวเอ้ยของ
ปลารุดปุทำไง
ไม่ไม่ไม่ของของตะโฮนกับยายยวนต้องแยกกันพูดถึงอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่อืม
อ่ะ นี่ของตะโฮอะตะโฮนของยายยวนเพราะเขาอยู่คนละบ้าน
ไอ้ตะโคนดา
อืม
เขาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ อันนี้ฉันเอากลับไปกินกรุงเทพนะงุ่นขอบคุณนะงุ่นนะแกอุตส่าห์เอาไข่มาให้ฉันต้องสองรอบ
อืม
ได้กิน ไม่ต้องต้องร้องเพลงนี้ต้องร้องคำนี้
ขอบคุณนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ได้กิน ใช่กินเพียงตัว
ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
ถ้า
ขอบคุณค่ะ
ของแท้ของแท้